ตลาดปลาอีกแล้วค่ะวันนี้ กุ้ง หอยเม่นสด ทำอะไรดีคะวันนี้ ปลา ดูปลานี่สวยๆ กุ้ง ดูผลนะคะ ดูผลเขคณิ ตัวละ สองพันห้าร้อย เยน เขคณิกันนะ ปลาดู ปลาตาเดียวใหญ่มากตัวใหญ่มาก อิเซบิ โคโนซังอิเซบิ เซบิกุ้งมังกร โฮตาเตะใหญ่ตัวใหญ่กินโฮตาเตะดีไหม กินโฮตาเตะดีกว่าอยากกินโฮตาเตะ หอย ปลา ปลาแปลกๆปลาดาบ อันนี้เป็นไส้ของหอยเป๋าฮื้อนะคะอร่อยนะ ปลาอายุ ปลาเยอะ กล่องละ สองพันแปดร้อย เยนเออน่าสนใจนะ ปลาอายุ ตัวใหญ่ๆ เกลือค่ะ เราจะล้างด้วยเกลือ ดูใบอุบะ มาออกตรงข้างๆรั้ว อากาศร้อนมาก วันนี้เราจะใช้วาซาบิสดค่ะ ฝนฝนฝน เวลาอร่อยกันแล้วค่ะ หอยเชลล์นี่นะคะเขาก็จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ วันนี้เราจะมากินสายพันธุ์นี้นะคะป้าแป๋วก็ทำคลิปเกี่ยวกับหอยเชลล์นี่นะคะ มาหลายคลิปเหมือนกันค่ะ ถ้าใครอยากจะดูก็พิมพ์เข้าไปดูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีโชยุนะคะ วาซาบิสด แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราค่ะ อิตาลากิมัส เอาให้เห็นเลยนะคะ อืม ด้วยความสดของหอยอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะมีความหวาน แล้วก็เป็นวาซาบิสดนะคะ โอ้โห จิ้มกับโชยุวาซาบิสด โอ้ โออิชิ มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว อืม อืม โออิชิ ตัวใหญ่ๆ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยค่ะ โอ้ จุ่มเลย จุ่มเลย โอ้ อืม อืม วาซาบิสด อืม อืม ไปเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบช่ำๆ นี่ค่ะ โชยุวาซาบิ ช่ำๆไปเลย อืม โอ้ยชิ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้าย หกตัวนี้ไม่พอ โอเคนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าก็ยังจะเป็นอาหารทะเลอยู่นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ